ถ้าเราต้องซื้อ palette eyeshadow 1 palette palette ไหนที่ worth it จะต้องจ่ายเงิน
เพราะฉะนั้นใจต้องแข็งเราจะมีประมาณ 10 palette ในดวงใจมาให้ดูค่ะ
ไม่ว่าจะแต่งลุคไหน อยากจะได้โทนสนุก อยากจะได้ความเป็น glam ได้หมด
glam น่ารักไม่กระตกกระตากอะสีทรงคุณค่า
อุ้ยเปิดมาก็รู้สึกแพงแล้วอะ
เปิดมารู้สึกแพง
เออ
อ้าว อีดอกสวยเฉยแบบสีอันเนี้ย
เออสวยจริง
อ๋อ
รีวิวเพราะชีวิตติดรีวิว
เริ่มจากพี่ปายก่อนไหมของพี่ปายน้อย
ได้
เรามี palette ที่เรารู้สึกว่าเราชอบและใช้บ่อยและใช้แทบทุกช่อง อันแรกนะคะที่รู้สึกว่าควรจะมีเป็นโซอีว่าคาราเมลเมอร์ ทำไมมันใหญ่เล็กต่างกัน คือมันมีหลายไซส์แต่อันเนี้ยราคาเราเริ่มจากราคาถูกหน่อยละกัน อันนี้ยังไม่ถึง1,000 บาท สีที่เรามีมันใช้จริงๆเป็นแบบนี้
ชัวร์ดีหามีไม่กี่หลุมใช่
ไม่แต่คือสีอะมันสามารถเป็น universal สามารถใช้ที่ร่าเริงสนุกสนานได้คือสีส้ม
อ่ะ แล้วไงต่อ
วันที่จะไปออกงานก็สีนี้ได้เติมสีน้ำตาลเข้าไปที่แล้วก็มีสีขาวๆที่
อือหือ
หัวตา
ใส่หัวตาจิกได้ เพราะฉะนั้นใน
อืม
palette นี้เราใช้ได้ทุกสี
แล้วข้างล่างความ glamorous เพิ่มได้
มันก็จะแบบมี glitter หน่อยๆ ให้ดูแบบว่าตามีอะไร
อธิบายหน่อยตรงกลางเนี่ยมันใช้ส่วนใหญ่ใช้ตรงไหน
ใช้ตรงกลางตา เราจะใช้สีส้มก่อนลงทั้งตา
อ่า
แล้วก็ใช้ตรงนี้กลางตา
ค่ะ
ถ้าอยากไปงานให้อยากให้ดูมีอะไรนิดนึงจะใช้สีนี้
อ่า
blend หรือว่าจะใช้สีนี้ตรงใต้ตาข้างล่างนิดๆ
อ่า
โอ้ยหรอใช้ glitter ใต้ตาเลยเหรอ
glitter ใต้ตา แต่ไม่ได้แบบทั้งตานะ แค่แบบประมาณห
ปลาย
แล้ว
าง
ปลาย
ทำไมสีนี้ดูเป็นน้อยใจอ่ะ
คือกูต้องเลือกไง กูจะใส่ glitter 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 ไม่ได้ เดี๋ยวตาจะดูบวม เพราะฉะนั้นคือถ้าเลือก glitter สีอ่อนจะไม่ลงสีเข้ม อันนี้คือดี
ขอดูสีส้มหน่อยโอ้ยสว
คือออกเป็นส้มแบบนี้คือส้มเลย
ส้มคือ
ย
ส้มส้ม
ส้ม
ส้ม
เลย
ส้มในส้ม
คือส้มแต่ไม่ส้มปลาแหลนอ่ะขอดูน้ำตาล
น้ำตาลคล้ายๆ
อุ้ยสวยมากเลย
ใช่ก็จะเป็นอมน้ำตาลน้ำตาล
ส่วนอันเนี้ยมีความแบบเนี่ยอันนี้คือแบบ
อันนี้คือสีอ่อนสุดของเขานะ
สีอ่อนสุดของเขา
สีอ่อนสุดของเขาก็คือจะมีความไม่ได้ขาวเกิน
อ่ะยื่นมา อ่ะโอเคเป็นเนื้อ
palette นี้สำหรับเรารู้สึกว่าควรค่าแก่การมีและสามารถใช้ได้สำหรับคนผิวสองสีดี
กูขอลองหน่อยนะ
เคยตามไปซื้อในเซโฟล่าแล้วมันชอบหมดอ่ะ
ใช่ เพราะว่าสีนี้เป็นสีที่หายากมาก
อ่ะความทองนะคะเดี๋ยวจะใส่ palette นี้ข้างหลังมือพี่เนทุกอันคือ
มันก็จะเป็น glitter ที่ค่อนข้างละเอียด
งั้นก็มาเหมือนกันอ่ะให้ดู palette ใหญ่
มันก็จะมีสีเพิ่มขึ้นและวงใหญ่ขึ้นสำหรับเรานะ อันนี้จะเป็นสีที่เข้มขึ้นมา
อ๋อ
อันนี้ก็จะใส่ปลายหางตาได้ แต่สำหรับเราแค่นี้ก็คือพอแล้ว
โอเค
ถ้าเป็นเนเนี่ยกูจะชอบแบบสองสีนี้แล้วก็ชอบอันเนี้ยเหมือนแบบทาแบบเปลือกเยอะๆอะทาทั้งเปลือกอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวแล้วอะกูไม่เคยจิกหัวตาด้วย
ข้างบนทางทั้งหมด
palette นี้เท่าไหร่เพราะว่าอันเนี้ยขาวไปแต่เพิ่งรู้ว่ามึงใช้อันนี้เดี๋ยวกูจะลองบ้าง
ขาวไป ได้ อันนี้โซอีว่า
โซเอว่า รุ่น
คาราเมล สีคาราเมล มันจะมีหลายสีมากเราชอบสีนี้สุด
อ่ะโอเค
อันที่สองคือเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะทาสีชมพูมากนะ แต่ palette นี้เป็นสีชมพูที่รู้สึกว่า work 3CE Dry Bouquet
อุ้ยอันนี้ดูน่ารักมากเลยตอนแรกกูนึกว่า 3CE ไม่เหมาะกับสาวผิวแทนอย่างพวกเรา
Multicolor ใช่แต่อันนี้เป็น palette ที่เป็นสีชมพู ที่เหมาะกับสีผิวของสีสองสี
อุ้ยสีน่ารักมากมึง
น่ารักอันนี้
แต่
คือมันมีทุกอันที่แบบลงทั้งเปลือกได้หมดเลย
ดี
ถูกต้อง
สีโปรดมึงอันไหนลงทั้งเปลือก
อันนี้ลงอันนี้ทั้งเปลือก
วิปายเป็นคนลงค่อนข้างส้มเหมือนกันนะ
ทั้งเปลือกเสร็จปุ๊บลงอันนี้ตรงประมาณกึ่งกลางตา
ปายทาแดงมากเลยเนาะยิ
เฮ้ยมันแดงมากเลยนะ
จริงๆ แต่ว่าเวลาพอมันลงที่ผิวมันจะไม่ขนาดนั้นเว้ยอ่ะเดี๋ยวให้ดู พอลงปุ๊บอะสีมันจะออกเป็นส้มประมาณเนี้ย
เนี่ยแหละของกูเรียกส้มปลาแหลน
เออ แต่ว่าพอมันลงที่ผิวกูมันเสือก
ขอดูแดงหน่อยค่ะ
แดงอันแดงข้างๆนะที่รักเอออุ๊ยแดงสวย
อ่ะ
แดงแบบกลีบกุหลาบแบบ dusty rose
แดงเช เอ อสุขภาพดีไม่ได้แพ้อะไรมา
ถูกซึ่งถ้าเกิดว่าในวันไหนที่อยากจะนัวนัวเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีประมาณนี้ แต่ถ้าอยากให้ดูสดใสเราจะใช้สีประมาณนี้
ที่รักช่วยทาเลยค่ะ
อ่ะอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนัวนัว
นัว สีพี่ยิปอันเนี้ย
นัวสไตล์พี่ยิปก็จะออกเป็นแบบ
แบบไม่เห็นอะไรเลยอะเหรอ
ระเรื่อ ประมาณนั้น อ่ะอันนี้ก็จะทับลงมาบนแบบนี้
ใช่
อันนี้ก็จะเข้มขึ้นมาเป็นคนละเฉดเห็นป่ะ
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูขอจับเนื้อหน่อยนะ
เราเป็นคนละเฉด เออมา
แล้วก็มาอันนี้เป็นเนะนะเนะจะมาสีนี้เวลาเนะโทนส้มอ่ะเนะจะมาแบบมีความนูดนิด
เห็นปะมันก็จะมีความส้มแต่เป็นส้มอมชมพูไม่ใช่
อุ้ยสวย
อืม
ส้มเลย อันนี้ราคาประมาณพันต้นๆเหมือนกัน แต่ว่า palette เนี้ยข้อเสียของเขาคือเขาไม่มีอะไรที่เป็น shimmer เลย
อ๋อ matte ล้วนเลยเหรอ
matte ล้วนทั้ง
โอ้ I love
ไอ้ยิปมันถึงชอบไง
ไอยิปชอบมากแน่นอนอันนี้แต่อันนี้มันก็จะมี อันสุดท้ายสำหรับเราที่รู้สึกว่าคุ้มค่ากับการลงทุนมากๆ คือ Too Faced Born This Way มีทุกโทนสีคือตั้งแต่โทน
Oh my god
earth tone ไปจนถึงชมพู
ไปถึงส้มแล้วก็น้ำตาลแบบ
ไปจนถึงน้ำตาลเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะแต่งลุคไหน อยากจะได้โทนสนุก อยากจะได้ความเป็น
แกรม
glam ได้หมด แล้วก็ได้ในทุกโทนสีสำหรับเรา palette นี้คุ้มค่า
อุ้ยอันนี้น่ามาก
เดี๋ยวนี้นะเว้ยกูอะตั้งแต่ไอยิปสอนแต่งหน้าแบบความนูดอะ
เออ
กูเริ่มชอบลงอะไรอย่างเงี้ยทางตา
ใช่เนี่ย
แบบ
อ๋อสี
สี
สีอย่างเงี้ยสีแบบอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าทำให้ตาแบบหายบวม
matte อืม
จะมีบางคลิปที่มีคนถามมาอย่างคลิป
แล้ว
favorite brand ว่าพี่ปายแต่งหน้าโทนอันไหนคือกูใช้อันนี้ คู่กับตัว Maple แต่อันเนี้ย
หุยมึงเร็วๆ glitter มึ
glitter จะใหญ่ต้องค่อยๆลง
งรู้ปะว่า Eyeshadow ดีไม่ดีอะ
ดูจากไหนวะ
ที่เวลาสีมันน่ารักของแบรนด์ที่ถูกเลเซ่100 กว่าบาทเลยจริงๆอะ
เออ
บางทีอะเนื้อมันออกสีแต่ไม่ติดเคยเข้าใจปะมันเหมือนยังไงมึงทาแล้วมันอยู่บนตามึงอะแต่อันเนี้ยมันเป็นเนื้อเดียวกับผิวเพิ่งเข้าใจก็วันนี้แหละเพราะว่าบางทีเวลามึงไปซื้อของแล้วเขาบอกว่าแลกซื้อไหมคะไม่กี่ร้อยบาทเราก็ได้อันนี้
เออใช่เข้าใจ มันเหมือนอยู่ข้างในผิว ถูกต้อง แล้วพอไปซื้อปุ๊บอะคือโอเคแป๊บหนึ่งอยู่แป๊บหนึ่งอาหายอีกแล้วงง อันเนี้ยสำหรับเรารู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะจ่ายเงินให้กับทุกสีผิวและใช้ได้ยาวนาน
ขอมีทริคอย่างนึงเวลาทาทุกอย่างเสร็จตามที่พี่ปายบอกใช่ปะลงอันนี้ก่อนแล้วก็ต่อด้วยเข้มหน่อยอะไรก็ตามอ่ะกูอ่ะชอบเอาเหมือนที่เขียนคิ้วว่ามึงแบบที่เป็นพู่กันหัวตัดอะเอามาจิ้มจิ้มมันเนี้ยแล้วกรีดเป็นอายไลเนอร์ก่อน
เออเออเออ ใช่ใช้ได้
หรือใช้อายไลเนอร์เมจิกแล้วก็ใส่ด้วยฝุ่นทับอีกทีอะแม่งทำให้ตามละมุนเพราะว่าจะไม่ได้เห็นขอบของอายไลเนอร์มันแล้วแต่เทรนด์ด้วยนะบางเทรนด์คือต้องการเห็นอายไลเนอร์เป็นขอบแต่เทรนด์เดี๋ยวนี้ยิ่งเราอายุเยอะขึ้น
เออ
เราห้ามเห็นขอบอายไลเนอร์ชัดมีไอยิปนะที่รอด
ไอ้ที่รอดคือเออแต่ว่าอย่างของเราเนี่ยบางครั้งเราจะใช้สีแดงพวกเนี้ยสามารถลงที่เป็น blush on ได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็คือสำหรับเรา3 palette นี้คุ้มค่า
พอพี่ปายพูดถึง Too Faced เราก็มี Too Faced ที่เป็นที่รักมากเหมือนกัน Sweet Peach นะคะ
โอ้ โห เปิดมาค่ะ
ก็จะเป็นสีแต่กลายเป็นว่าของปายน่าจะคุ้มค่ากว่านะ
อือหือ อันนี้เดี๋ยวนะสีนั้นมันได้ใช้เหรอวะ
พูดตรงๆว่าคุ้มค่ากว่าเพราะอะไรรู้ปะเพราะสีที่กูใช้จริงมีแต่อันนี้ลงกลางตาแล้วก็สีส้มพีชนี้ลงอันนี้ตานอกนั้นไม่ค่อยได้ใช้จริง
จริงๆสีพวกนี้ก็น่ารักนะสำหรับคนที่แต่ง earth earth อะ
แต่กลายเป็นว่าไม่เคยแตะเลยแต่ดูส้มของ
นัวๆน้ำตาลน้ำตาล
Two Peach ของ palette นี้นะคะเป็นส้มน่ารัก
เออ
เป็นส้มไม่กระตกกระตาก
ระเรื่อระเรื่อ
เป็นปะ
มันจะคนละส้มกับอันนี้นะคนละส้มกับอันนี้อันนี้คือโคตรส้ม
คนละส้ม มึงลอง มึงใส่นิ้วมาอะ
โห
มึง get ความส้มใกล้กระตกกระตากของกูปะ
เออเนี่ยคือส้ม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 
กูอยากจะทำให้ดูว่ากูใส่แบบไม่มองเลยนะมันจะแบบน่ารักไม่กระตกกระตากอะ
บนนิ้วอะชัดบน
แล้ว
เออ
นิ้วอะชัด
เออเออ
ก็อันเนี้ย
สีชมพู
ชมพูแบบไม่กระตกกระตากเช่นกันกูชอบ
ชมพูในกล้องแทบไม่เห็นเลยเห็นว่าเป็นแบบเรืองรองเป็น glitter
หรอ โทษ
ไม่ไม่ไม่
ไม่กระตกกระตากเห็นปะ
รู้สึกว่าเออใช่ชมพูเหลือบทอง
เหลือบทองมันเลยแบบ
ส่วนใหญ่กูจะเอาสีเนี้ยมาใส่ใต้ตาตรงกลางด้วยให้รู้สึกเหมือนมีดอกตาบวม
เออมีกิน
ตาบวมดอลลี่อันนี้เป็นอันลักที่ดูจากการผ่านสมบุกสมบันอนาตาเซียเนี่ยเป็น
อนาตาเซีย
pigment ที่กูรู้สึกว่ากลืนผิว
เออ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 
ค่อนข้างมากเช่นกันดูจากหลุมนี้คือกูใช้สี Love แบบเยอะมาก
โดยมากเนี่ยจะเน้นชมพูนะลองสังเกต
ชมพูที่ rose เหมือนกัน
อ่า อ่าแต่เป็นอ่อนเป็นอ่อน
ไม่กระตกกระตากเป็นอ่อนแบบ
เป็นชมพูชมพูแบบของกูแบบชมพู
ชมพูชมพู อ่ะแล้วตัว
อย่างงี้
pigment อีกพวกแบบนี้ก็คือแบบคือน่ารักคือกลืนเหมือนกัน
เอ
glitter
คือแบบ
อ
แน่นจังค่ะ
glitter แน่นแบบ
จะบอกว่า glitter แต่ละแบบก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ glitter อย่าง glitter อันเนี้ยมันก็จะเป็น glitter เนียนๆแบบเล็กๆอ่ะ
อันนี้เกรดใหญ่หน่อยถูก
อันนี้เกรดใหญ่
เออเออ
มีความแฟนตาซีนิดนึงด้วยความอนาสเซีย แล้วก็สี
เออ
Passion มันจะมีความจะน้ำตาลก็ไม่น้ำตาลมึงเห็นปะมันเป็น
อืม
เออ
น้ำตาลแดงทุกครั้งที่กูใส่น้ำตาลไปเลยกูจะดูแก่ขึ้นกูก็เลยจะเป็นน้ำตาลติดแดงเสมอ
เออเออเออผิวผิว
palette เนี้ยก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มใช้บ่อยอันต่อไป อันนี้ love มากมีคนซื้อให้วันเกิด
Charlotte Tilbury
Charlotte Tilbury รุ่นนี้
ไหนดูสิ
สีคุณค่าปะสีทรงคุณค่า
โห
อุ้ยเปิดมาก็รู้สึกแพงแล้วอะ
เปิดมารู้สึกแพง
เออ
อันนี้เป็นอันแรกที่ใช้ผสมผสาน คือกูต้องบอกว่ากูยอมมันนูดขึ้นเพราะว่าเทปนั้นเลย เมื่อก่อนกูคิดว่าสีนูดหรือน้ำตาลหรือว่าจิกแบบน้ำตาลไปตาอาจจะแก่แต่สรุปเปล่าอีดอก กูเลยเริ่มมาใช้สีอ่อนมึง
เออ
ทาทั้งเปลือกบางทีแค่นี้แล้วกรีดตามันจะได้ดูเหมือนไม่แต่งหน้านี่
แต่แต่งหน้านี่เอ๊ะแต่ทำไมสวยเอ๊ะงง
แต่แต่งหน้านี่เฮ้ย ยังไงน้ำตาไม่เขียวนี่ เพราะว่าอันเนี้ยมันคือสีเนื้อเว้ย เนื้อที่แบบเนื้อไม่เนื้อ เนื้อที่แบบตาสุขภาพดี
เนื้อไม่เนื้อ
แล้วก็คือมีจิกอันนี้น่ารักน่ารักหน่อยเห็นไหม
ส้มนิดนิด
ส้มๆนิดๆ
อ่าส้มอ่อน
เออ
หรือความจะมาอย่างนี้แบบ
โยน
โอ้กูว่าเหลือ
อุ้ยดูเห็นปะส้มอิดแบบส้มอิดแบบมาจากลอนดอนนะมึง
เออแบบ
ส้มอิดชาลอต
This
รวย
palette is for me.
แล้วก็ดูสีความเป็นสีนี้นะที่บอกว่าน้ำตาลแดงแบบเฮียดูเยอะไปแต่ว่าเดี๋ยวก่อนมึงนัวแพงปะ
น้ำตาลน้ำตาล ใช้แปรงเบนๆนัวแพง
อืมอืมเข้าใจน้ำตาลแดงก่ำ
เฮ้ยแบบ น้ำตาลแดงก่ำแล้วแบบนัวแพงหรือแม้กระทั่งพี่ไปเองสามารถมีเซตนี้แล้วอยู่เลยเพราะมีแดง
ดี ใช่เซตเนี้ยกูอยู่แน่นอน
อุ้ยถ้าเป็นปลายอะคือแม่งเอาอันเนี้ยมาทาแก้มได้ด้วยนะ
ใช่กูทาได้แน่นอน
ตามภาษา
มึงมียัง palette เนี้ย
กูไม่มีเพราะว่ากูมี
นี่ก็นะ
Charlotte Tilbury อีกรุ่นหนึ่งที่คล้ายกันแต่ว่ากูเป็นคนไม่ชอบพก palette ใหญ่เพราะว่ากูจะคำนึงถึงเวลาไปต่างจังหวัดแล้วกูอยากได้สีนั้นอย่างอันเนี้ยพกไปลำบากก็เลยไม่เอา
เออ
อีกอันนึงเป็นแบบรุ่นน้องกูไม่รู้ว่าเขาขายหรือยังนะอันนั้นเขาส่งมาให้ชื่ออันเนี้ย please กูงงมากคือความสีเขาคือแบบ
Please น่าร
คือความสีมัน
ักเป็นสี earth earth น้ำตาลน้ำตา
กลายเป็นว่ากู
เออโทน
ล
ลงสีนี้สวยเฉยดูดิ
น้ำตาล
จริง
เห็นปะเสร็จแล้วถ้าต่อด้วยอันนี้อ้าวมีความส้มขึ้นคือเขาไล่สีดีอะมึงอ้าวน้ำตาลมึงดูสามอันนี้เห็นปะ
เออ
อ้าวอีดอกสวยเฉยแบบสีอันเนี้ย
อ๋อ
สวยจริง
แล้วความทองเขาก็ไม่กระตก
เวอร์ชั่นของมัน
Classy Glow Made in Korea อ่ะ
กระตาก อ๋อนี่เขา made in Korea กูนึกว่าของคนไทย
เนี่ย Made in Korea
อันนี้ไม่มีสปอนเลย
อันสุดท้ายที่เนะอยากจะแนะนำ
Naked จ้า
Naked เนี่ยบอกก่อนว่ามีหลายรุ่นเนื้อค่อนข้างดีแต่ว่าบางรุ่นเนี่ยมันจะเป็นแบบเชอร์รี่ก็จะออกเป็นแดงทั้ง palette โทนร้อนก็เป็นส้มทั้ง palette เหมือนกันมีเหมือนกัน
อันนี้เป็นรุ่นอะไร
Reloaded
อย่างที่เห็นหลุมนี้คือเป็นหลุมที่รักเป็นจะชมพูอีกแล้วไม่มันจะส้มก็ไม่ส้มจะชมพูก็ไม่ชมพูนะ
ชมพูอีกแหละ มันชมพู
หรอ น่ารักปะ
ชมพู
กูเริ่มฝึกมาทางนี้แล้วนะกูเริ่มฝึกแล้วซึ่งเอ้ยน่ารักเลยพูดตรงมันจะมีน้ำตาลแพงกับน้ำตาลไม่แพงอ่ะมึงกูก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแบบเราต้องเลือกดูแล้วแน่นอน Naked ตระกูลนี้ไม่เคยผิดหวังในเนื้อ pigment เขาแน่นอน
ขอฝาก trick ไว้นิดนึงสำหรับคนแต่งตา เวลาแต่งตาให้ผสมระหว่างการ matte กับการ shimmer เข้าด้วยกัน matte เลยไม่ตายแน่นอน แต่สำหรับบางคนอย่างหน้าเราอะถ้า matte เลยดูแก่ แต่ใครที่แต่ง shimmer เลยมีโอกาสมากๆที่จะดูตาบวม เพราะฉะนั้นคือถ้าจะลง shimmer ทั้งหมดให้ลง matte อะไปแบบรอบๆข้างนอกแบบนี้จะดีกว่า
เออจริงจ้ะตาจะได้ไม่บวมเนาะ
ผิวของแต่ละคนถูกโฉลกกับสีที่ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ผิวเราสองสีก็ถ้าเป็นแบบชมพูชมพูชมพูบานเย็นกูก็ไม่รอด
ชมพูไม่รอดแต่ที่เห็นเนะยังรอดกับชมพูแดงเพราะว่ามันคือชมพูที่กดลงมามีแดงมีความอุ่น
มัน เราว่า ของเนะอาจจะยังเป็นชมพูที่ติดส้ม
ใช่ใช่ใช่
นิดๆเพราะผิวเรามันสองสีนะจ๊ะ
โอเคฝากไว้นะคะก็ลองเลือกดู
เนี่ยแหละค่ะเป็น รีวิว palette ที่เหมาะนะคะ ใครมี palette อะไรเนี่ยก็แนะนำเรามาได้ เพราะว่าเราก็ถูกป้ายยากันมาเยอะเหลือเกินนะคะ
กูเดี๋ยวกูจะไปซื้ออันเนี้ยถ้าเกิดให้รอดจริงๆอ่ะอันเนี้ยที่พวกมึงมีอ่ะเพราะมันเบาเว้ยอีรุ่นเนี้ย
จริงพกไปต่างจังหวัด
อันเนี้ยกูอ่ะจะหนักมากโอเคถ้าคุณขอเราลองให้คอมเมนต์มานะคะว่าอยากให้เราลองอะไร
บา
บาย
ย
ไปเติมอะไรไม่ได้แล้วลูก
ไม่ได้หรอ
เฮ้ยมึงโอเคมากเลยอ่ะเดี๋ยวขอดูดิให้เป็นแบบ
หยิบคราวหน้าเราไปห้างเราไม่ต้องแต่งหน้าไปเลยไหมแล้วเราก็ไปเจอแต่งหน้าที่นั่น
Hello ชาลอตมันคือเพื่อกู เฮ้ยฝรั่งมาก
You were saying?
มึงกูชอบ palette เนี่ยกูเคยแบบไปถึงขั้น Google หาซื้อปะ
เอ้ยแล้วมันมีปะ
ไม่มีเว้ย
กูทานี้ไปเว้ย
อันเนี้ยเป็นชมพูที่ดีแบบชมพูที่ตาย
รถหรอ พรุ่งนี้กูไปห้างดีกว่า